เราแพ้อีโค ไม่แพ้หรอกไม้โบรกูกำลังจัดการให้อยู่นี่อ่ะ นี่อ่ะ ผม โอ้ ตายซะ
มึงฟังแล้วมึงมึงแบบ
เฮ้ยมึงเข้าไปได้ไงอ่ะ อ๋อ
เฮ้ย โอ้
I think be clear now. Just,
You should go, eh? Oh yeah, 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 yeah.
I think two more, maybe one.
One elbow, one elbow.
Okay, okay, going back, going back.
Okay, go, go. Can, can, can go. Nice. Bro, bro, you're so good. What the fuck?
ตามนั้นละ ไอ้เหี้ย เหลือสองตัวเหี้ยนี่เหรอ
สวยบอมมึงแม่ง รู้อ่ะมึงรู้ใจอ่ะ
อ๋อไอ้ยี่นี่ใครเนี่ยข้างนอกเองตัว
น้องไหน
เจอซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือกูปวดขวาเฮียซ้ายมือกูหันขวา
ซ้ายมือไอ้เหี้ยมาขวาไอ้เหี้ยแม่งดูไว้ไอ้เหี้ย
อ้าวกูอยากตาย
มันมีของนะเอ็มระวัง
มึงดูมึงดูกูแล้วเรียนรู้
อืม
ฟาก
ร้อยยี่สิบเจ็ด ตัว
มาละ
นะเหี้ย เออ โทษเลย
แต่โอเมนอะที่มันอยู่โคตรไกลอะมันดีไม่โดน เออ เหี้ย แพ้ เหี้ยแพ้
มันจะเล่นมุมไหนวะ ก็โดนกูดิ
เล่นตรงนี้
ก็โดนกูดิ
เล่นตรงนี้เฮ้ยเลน่ายังอยู่ นี่ไง
แชมเบอร์มันก็มีอาร์ตีนะเว้ย
เออ
เจอเพื่อนกูไป
เย่นี่มันภาพย้อนวันวานเย่
ว่าเลยใช่ไหม
เย่
ปังร่วง
เฮ้ยเข้ามาแล้ว ออเล่นเออออเล่นอ่ะเออ นี่แหละแซมเบอร์เสียงเมื่อกี้ ไม่ใช่ละ
เอาเลยกับเฮียแล้วตัวกูสองตัวเลย
เฮ้ย
มาล่างตัว
เออ
เหมือนว่าเหมือนในคลิปป่ะ
สโมกขนาดนี้กูไม่อยู่ละเอ็มบี
มาโซเปโซ
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเฉียดไปนิดนึง
ฮะมาโซเปโซ
เฮ้ยเอ็มเฮียหลัง เออเลยเจอเพื่อนกูเลย
เออ มาโซเปโซ
เอ็มเจอ เอาดิ มีสองมีสองมีสอง เอาดิ แม่งจะวิ่งยิงเพื่อนหัววะ
เอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันทำเออดิมึงดูดิกูว่ากูเนี่ย
เออ มันเอาลองหมดเลยอะ
Viper window
สี่สิบ
ตลาดตัวหนึง
ไซเฟอร์เลย
เล่นหน้าอยู่บีแป๊บนึง
มึงว่ามันบ้าปะ
แฟดแฟนหน่อย
ไซเฟอร์นี่แปดสิบ
เอา
โอ้ยมี
จุดไฟจัด
Spike planted.
เมนตัวเสียงเมนหลุด
Last player standing.
เล่นมีสโมกเล่นได้
One enemy remaining.
ผมดึงเลือดเลย
เมนดี
เฮ้ยพี่เอาจริงเหรอเอาจริงก็เอาจริง
ไม่ไปบีก็ได้มั้ง
ไปบีไปบี
ผมเดินผ่านบีได้เฮ้ยเคโอช็อตนะ
มันรู้แล้วไม่เอานะ
ครับ เคโอช็อตคิวจอยเอ
อย่าเราควรขอเก็บออฟก่อนได้ปะเดี๋ยวสองออฟแล้วเว้ยรวย
One enemy remaining.
สโมกเลย
เอ้าชนะนะ
ลองทำอีก
ได้พี่ผมทำให้ดู
ทำไมกูรู้สึกว่าได้ยินคำนี้แล้ว มันจะเกิดความชิบหายขึ้น
มึงดูนะมึงดู kill feed เลยมีออฟอะ
เย้
หน้ากระดาษตัวหนึ่ง
มีหน้าหน้ากระดาษตัวนี้
รอ
One enemy remaining.
โดนกูหมด
โอ้ไงวะ เย้
ไงมุมอร่อยปะ
เย้
มุมเยอะมาก
เย้เด้อเทศาสตร์อ่านี่ใครอะพี่เกมคาปูชิโน่ใครวะพี่นนท์อะใครวะ วันวันๆนี่ใครโอ้ยเหี้ยเล่นสัตว์
Done. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
เฮ้ For you.
Variable removed. Alarm bot out. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Bot coming back.
I give you all my life. Yes.
Enemy remaining.
Yes. เฮียมาอยู่นี่กันหมดอ่ะ อีกตัวในไทย
Placing swarm grenade.
Last player standing.
Swarm grenade out.
Spike down A.
สองตัวยังนั่นน่ะ
Placing sentry.
เออนั่นแหละ เฮ้ยสองเสียงปืนซ้อน ไม่ใช่แล้ว ขวา
Drop in a smoke. I got the spike.
Thirty seconds left. One enemy remaining.
My ultimate is ready. Initiated. Area's clear.
Ten seconds left.
Down.
เย้